รู้ไหมว่าความแตกต่างระหว่างหุ้นกู้กับพันธบัตรคืออะไร ก็คือซื้อแล้วก็รอจนตราสารครบกำหนดแล้วระหว่างทางก็ได้ดอกเบี้ย ผลจากภาวะสงครามนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีอาจจะมีวิกฤตอาหารตามมาวิกฤตพลังงานตามมานะครับทำให้สินทรัพย์การลงทุนหลายประเภทในราคามีความผันผวนมาก
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WealthMagik Channel นะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับหุ้นกู้และก็พันธบัตร ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักลงทุน วันนี้จะเป็นโอกาสดีที่ได้เชิญ ดิฉันได้เชิญคุณตรินอินทรโอภาส กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ WealthMagik มาพูดคุยเกี่ยวกับโอกาสในการลงทุนในหุ้นกู้และก็พันธบัตรในช่วงปัจจุบันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณตริน
สวัสดีครับน้องนิกกี้ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติเชิญผมมาที่รายการของ WealthMagik Channel นะครับ เอ่อต้องก่อนอื่นต้องถามน้องนิกกี้ก่อน น้องนิกกี้รู้ไหมว่าความแตกต่างระหว่างหุ้นกู้กับพันธบัตรคืออะไร คืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังคร่าวๆนะ เอ่อหุ้นกู้และพันธบัตรจริงๆแล้วก็เป็นตราสารหนี้แต่ว่าผู้ออกมันอาจจะต่างกันนิดนึง หุ้นกู้นี่ก็จะเป็นตราสารหนี้ที่ออกโดยภาคเอกชนเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ส่วนตราเอ่อตัวพันธบัตรนี่ก็จะเป็นตราสารหนี้ที่ออกโดยภาครัฐนะครับทีนี้ใครล่ะที่สนใจในลงทุนในตราสารหนี้ก็จะเป็นนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนแน่นอนเมื่อตราสารครบกำหนดและอยากได้ดอกเบี้ยระหว่างทาง มาเอ่อมาเป็นผลตอบแทนนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีเงินแล้วก็เอ่อเป็นเงินเย็นสักเล่มหนึ่งก็คือซื้อแล้วก็รอ จนตราสารครบกำหนดและระหว่างทางก็ได้ดอกเบี้ยครับ
ค่ะเอ่ออย่างนี้แสดงว่าความเสี่ยงก็น่าจะต่ำกว่าทรัพย์สินประเภทอื่น การลงทุนในทรัพย์สินประเภทอื่นใช่ไหมคะ อย่างเช่นหุ้นหรือว่าคริปโตเคอเรนซีที่กำลังฮิตกันอยู่ในในช่วงนี้
คือคือความเสี่ยงมันมีหลายแบบนะน้องนิกกี้ที่เราพูดถึงเราอาจจะมองความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของราคาที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า market risk นะครับ
ค่ะ
แต่ตราสารหนี้มันก็ถ้าเป็นภาครัฐเนี่ยความเสี่ยงก็ต่ำเพราะว่าโอกาสที่ พันธบัตรที่ออกเป็นตราสารหนี้ภาครัฐจะ ภาครัฐจะผิดนัดชำระก็น้อยนะครับแต่ว่าหุ้นกู้ก็เราก็ต้องดูความเสี่ยงจากการผิดนัดชำระของผู้ออกนะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจาก ความเสี่ยงจากราคาที่เปลี่ยนแปลงไปอีกการหนึ่งที่ที่เราจะต้องคำนึงถึงในการลงทุนตราสารหนี้ก็ คือ credit risk หรือความเสี่ยงจากการผิดนัดชำระหนี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้านักลงทุนมีความรู้เรื่องการลงทุนตราสารหนี้เนี่ยเราสามารถพิจารณาความเสี่ยงตรงนี้ได้จากเรตติ้งหรือการจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาในปัจจุบันนะครับก็มีหุ้นกู้ภาคเอกชนออกมามากมายนะครับเพราะว่าในช่วงในช่วงช่วงเศรษฐกิจที่มันซบเซาเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันต่ำเพราะฉะนั้นบริษัทต่างๆก็ออกหุ้นกู้มาเพื่อเขาเรียกว่าล็อกภาระผูกพันในการที่ต้องชำระ ชำระดอกเบี้ยแก่แก่ผู้ผู้ถือ ตราสารหรือหุ้นกู้นะครับแต่เมื่อตอนนี้เนี่ยอยู่ในภาวะที่
ค่ะ
เศรษฐกิจ อยู่ในช่วงที่มีเงินเฟ้อค่อนข้างสูงเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นราคาสินทรัพย์ที่เป็นพันธบัตรหุ้นกู้และตราสารหนี้ก็เริ่มลดลงนะครับลูกค้าบางคนที่เคยถือหวังว่าจะลงทุนจนครบครบอายุของตราสารหนี้ เหล่านี้เนี่ยก็เริ่มเออลังเลก็อยากจะขายแต่ว่ามันมีช่องทางการขายเดี๋ยวเราจะพูดถึงช่องทางในการขายในช่วงที่ที่ดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะที่ผ่านมาความน่าสนใจของนักลงทุนในการลงทุนในหุ้นกู้แล้วก็พันธบัตรนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อย่างที่น้องนิกกี้ทราบดีว่าช่วงที่ผ่านมาในช่วงช่วงนี้มันมีทั้งผลจากโรคระบาดถูกไหมผลจากภาวะสงครามนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีอาจจะมีวิกฤตอาหารตามมาวิกฤตพลังงานตามมานะครับทำให้สินทรัพย์
อืม
การลงทุนหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นหุ้นสินทรัพย์ดิจิทัลพวกคริปโตหรือ สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยราคามีความผันผวนมากนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ย
ค่ะ
หุ้นกู้หรือพันธบัตรเนี่ยก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจอยู่อย่างอย่างที่เราเราทราบกันเมื่อกี้นี้ที่พูดไปคือว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนมีโอกาสที่ได้เงินคืนเมื่อตราสารหรือสินทรัพย์พวกนี้ครบกำหนดนะครับแล้วก็ระหว่างทางเราจะได้ดอกเบี้ยด้วยนะครับ
อืมนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมนักลงทุนถึงหันมาลงทุนในหุ้นกู้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับใช่ครับแล้วก็อย่างอย่างที่บอกคือเมื่อก่อนเนี่ยนักลงทุนอาจจะมองว่าเออจะต้องถือจนครบอายุใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเอ่อการที่เราเปิดบริษัทเอ่อ WealthMagik เนี่ยเพราะเราต้องการเพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนอย่างเช่นช่วงนี้ดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้นราคาสินทรัพย์ก็ตกนักลงทุนบอกว่าเออฉันก็อยากจะขาย แล้วก็เอา เอ่อมาแปลงเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องตัวอื่นแล้วก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวอื่นก็เราเราก็จะเพิ่มทางเลือกตัวนี้ให้หรือนักลงทุนบางคนบอกว่าเออฉันอยากจะซื้อแต่ฉันซื้อไม่ทันตั้งแต่ตอนที่หุ้นกู้ตัวนี้ออกขายแก่สาธารณะครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะ เพิ่มเป็นช่องทางหนึ่งในการที่นักลงทุนสามารถที่จะมาลงทุนหาหุ้นกู้หรือหาพันธบัตรผ่านช่องทางที่เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มของบริษัท หลักทรัพย์ Wealth WealthMagik ครับ
เอ่อแล้วอย่างนี้โอกาสของนักลงทุนที่อยากจะลงทุนในหุ้นกู้หรือว่าพันธบัตรเนี่ยปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าผมว่า timing มันเหมาะนะเพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาของสินทรัพย์อย่างที่เรียนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงก็ก็ผันผวนไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สำหรับหุ้นกู้เองเนี่ยราคามันก็ผันผวนตามแนวโน้มอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
บางคนก็เห็นว่าเออดอกเบี้ยมันขึ้นไปแต่ว่าสักพักหนึ่งก็อาจจะลงเพราะฉะนั้นก็อยากจะสนใจในในสินทรัพย์ตัวนี้นะครับแต่บางคนที่เคยถือสินทรัพย์ตัวนี้แล้วก็บอกเออราคามันตกไปเยอะฉันอยากจะเปลี่ยน มาลงทุนในในสินทรัพย์แบบอื่นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราถึงพยายามสร้าง แพลตฟอร์มที่ให้เพื่อให้เกิดตลาดรองเกิดขึ้นสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้หรือพันธบัตรครับ
นับว่าเป็นการเปิดโอกาสที่ดีให้กับนักลงทุนที่สนใจนะคะ ว่าแต่ตอนนี้เปิดให้บริการซื้อขายได้หรือยังคะ
จะต้องบอกน้องนิกกี้นิดหนึ่งทางบริษัทเนี่ยนะครับได้รับการอนุมัติจากทางสำนักงานคณะกรรมการกลตแล้วนะครับแล้วก็สำหรับตัวออนไลน์แพลตฟอร์มเนี่ยเรามีความพร้อมที่จะเลือกสรรสิ่งที่ดีๆนะครับตราสารหนี้หุ้นกู้พันธบัตรที่น่าสนใจมาให้กับนักลงทุนซึ่งคาดว่าเราจะได้เปิดแล้วก็ดูแลนักลงทุนได้เนี่ยให้บริการได้ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะ อืม เอาล่ะค่ะ สำหรับนักลงทุนท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางเพื่อซื้อขาย หุ้นกู้แล้วก็พันธบัตร บล. WealthMagik ก็น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ใกล้จะเปิดให้ใช้บริการแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามข่าวสารกันด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณตรินนะคะ ที่มามอบความรู้แล้วก็นำเสนอข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการลงทุน ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนมากๆ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการลงทุน WealthMagik Channel จะนำมาเสนอกันเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ